โรงเรียนวัดนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาชะงุ้ม สามารถบูรณาการและเกิดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียน
ครับจากการที่โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้เข้าไป มีส่วนร่วมนะครับในการพานักเรียนนะไปศึกษาดูงานนะฮะที่โครงการ ศึกษาวิธีการฟื้นฟู นะที่ดินเสื่อมโทรมนะเขาชะงุ้มนะโครงการพระราชดำริ นะครับนะฮะซึ่งนะฮะหลังจากนั้นนะฮะนักเรียนนะโรงเรียนวัดนางแก้วนะฮะก็ได้พัฒนานะต่อยอดนะฮะโครงการนะฮะ ซึ่งเราก็ได้รับนะการสนับสนุนนะจากนะโครงการพระราชดำรินะฮะนะวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมนะฮะเขาชะงุ้มนะฮะได้รับการสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ นะฮะโดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนในเรื่องของดิน นะซึ่งดินก็ได้เป็นวัตถุดิบในการปลูกพืชนะครับนะฮะ นะแล้วก็เรื่องของพันธุ์ไส้เดือนนะครับแล้วก็เรื่องของเมล็ดพันธุ์นะรวมทั้งนะการเรียนรู้ในเรื่องของการทำน้ำหมักชีวภาพ นะฮะแล้วก็การทำน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ นะนี่คือสิ่งที่โรงเรียนเราได้รับประโยชน์นะครับจากการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นเครือข่ายนะของนะโครงการพระราชดำรินะฮะวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนะครับ นะฮะซึ่งเด็กก็เรียนรู้แล้วก็จัดกิจกรรมทุกปีนะเป็นฐาน นะฮะเรามีฐานการเรียนรู้นะฮะเรื่องของ การปลูกพืชผักริมฟุตบาทนะฮะก็สามารถปลูกพืชผักได้เรามีผักยกแคร่นะครับผักยกแคร่ นะฮะเรามีการเลี้ยงไส้เดือน นะครับแล้วก็ขยายผลนะตามความถนัดสนใจนะฮะของเด็ก เด็กนะต้องการจะเลี้ยงกบนะฮะเลี้ยงปลาดุก นะครับเลี้ยงไก่ไข่นะฮะเราก็มีโครงการเสริมเข้าไป นะครับนะส่วนแปลงผักต่างๆนั้นนะฮะเด็กทุกคนก็นะฮะได้มีส่วนร่วมนะฮะในการปลูกนะฮะแล้วก็จำหน่ายนะตอนเย็น นะหลังเลิกเรียนเนี่ยนะครับก็จะ มีแผงของโรงเรียนนะไปวางขายหน้าโรงเรียนนะฮะรวมทั้ง ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็แปลงผักต่างๆนะครับเป็นประจำทุกวันครับ นะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเรานะฮะให้ความสำคัญนะครับก็คือ สนับสนุนนะให้เด็กจบม.3 นะฮะเข้าเรียนต่อนะฮะนะสิ่งที่ ตามความถนัดนะฮะก็คือเขาเข้าเรียนต่อวิทยาลัยเกษตรกรรมนะฮะเทคโนโลยีนะฮะ จังหวัดราชบุรีนะที่เขาเขียวนะครับปีหนึ่งก็10กว่าคนนะครับ การนะที่เรามีส่วนร่วมนะฮะกับ โครงการนะเป็นเครือข่ายนะฮะของโครงการพระราชดำรินะที่เขาชะงุ้มเนี่ยนะครับ นะก็เด็กนะได้รับประโยชน์นะฮะแล้วก็ขยายนะต่อยอดนะครับนะไปยังครัวเรือน นะฮะเป็นประโยชน์นะฮะเพราะว่าในครัวเรือนเนี่ยเขาก็จะมีพืชผักสวนครัวนะปลูกไว้ที่บ้านแล้วนะครับนะก็มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนเด็กในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเด็กก็สนใจเรื่องการเกษตรเพิ่มขึ้นนะฝ่าแต่ก่อนก็เป็นประโยชน์นะครับนะสิ่งที่โรงเรียนเราได้รับนะฮะก็เป็นผลทำให้ ผู้เรียนนะฮะได้ใช้วิชาทางด้านการเกษตรนะฮะไปต่อยอดนะครับ
นางแก้วเกษตรยั่งยืนบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง เย้